การเจรจาโควต้ารัฐมนตรีมันยังไม่จบถ้าจบหัวหน้ากับเลขาก็ต้องบอกกับกรรมการบริหารถูกไหมแต่มันยังไม่จบกระทั่งถึงเช้าเมื่อวานถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคต่อสายไปที่คุณวิทยาแก้วพลใด
เดี๋ยว รอนิดนึงรอนิดนึงค่ะเราจะไปคุยตรงๆเลยกับคุณวิทยาแก้วภราดัยนะคะ สรุปยังไงจากเมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้
สักครู่
ตกผลึกกันไปขนาดไหนอย่างไร
สักครู่สักครู่
ยังไม่รับสายนะคะกำลังเคลียร์อะไรอยู่หรือเปล่าคะพี่น้อย <laughs> เผื่อเช้านี้มีนัดเคลียร์ด่วน ยังยังยังต่อสายยังไม่รับสาย
เช้าวันนี้เช้าวันนี้ได้เคลียร์กับคุณวิทยาแล้วหรือยังอะ
หมายถึงใคร
ทีมงานของเรา
ทีมงานของเรา
แกอาจจะลืมนัดหรือเปล่าหรือนัดซ้อนหรือเปล่า
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเขาบอกคุยไปแล้วอืมอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
หรือนัดซ้อนหรือเปล่าหรือนัดซ้อนหรือเปล่า
อืม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
คุณวิทยาแก้วภราดัยนะคะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติสรุปจะยังไง จะอย่างไร
ผมผมผมชอบจังเมื่อวานคุณวิทยาแก้วพลาได แกพูดมาคำหนึ่ง
ว่า
ไอ้เรื่องการพูดคุยกันเนี่ย มันไม่ต้องจบลงด้วยการเซ็นเอ็ม
มาละ
โอ ยู หรอก
ไปคุยไหม
อ่ะไปกันที่
ไปกันที่คุณวิทยาแก้วภราดัยนะคะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับผมถามตรงๆนะคุณวิทยา ตอนเช้า
ครับผมจะตอบตรงๆครับ
หัว
โอเค
ตอนเช้าเมื่อวาน หัวหน้าตุ๋ยเลขาขิงไปเคลียร์กับตัวแทนของพรรคเพื่อไทยแล้วไม่จบเมื่อไม่จบตกสายๆหน่อยรองหัวหน้าวิทยาแก้วพระใดก็เล่นอีกบทหนึ่งก็ฟาดซะเลยมันต้องจบนะไม่จบวันโหวตนายกมีปัญหานะ ผมผมถอดรหัสดังนี้ถูกต้องไหมถูกต้องไหม
เอ่อ เอ่อไม่ไม่ไม่ถูกต้องครับ
ไม่ถูกต้อง
ค่ะแล้วมันคือยังไงคะที่ถูกต้อง
ผมเข้าใจว่าผมสัมภาษณ์ตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ
แล้วมาทราบทีหลังว่าเขาคุยกันน่าจะช่วงเที่ยงหรือบ่ายผมไม่แน่ใจนะ
อ๋อครับ
อืม
ก่อนโฆษกเราแถลงนะ
ครับครับ โอเคไม่เป็นไรไม่
ค่ะ
ผมน่าจะให้สัมภาษณ์ไปก่อนครับ
เป็นไร โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่
อ๋อ
ครับ
สาระก็คือ กระทั่งถึงเช้าเมื่อวานก็แล้วกันกระทั่งถึงเช้าเมื่อวานกระทั่งถึงเวลาที่คุณวิทยาให้สัมภาษณ์สื่อ
ครับ
แสดงว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ยอมจบกับรวมไทยสร้างชาติเรื่องจะแบ่งงานกันในครม.อย่างไรจะให้รวมไทยสร้างชาติอยู่ตรงไหนจะให้รวมไทยสร้างชาติทำ อะไรบ้างอย่างนั้นใช่ไหมครับกระทั่งถึงเช้าเมื่อวาน่
เอ อช่วงเช้าคงยังไม่ตอนผมพูดคงไม่มีการคุยอะไรกันทีนะ
ครับ
ผมก็ถามผมผมก็พูดไปตามหลักการนะ
ครับ
ค่ะตามหลักการ
การเป็นยังไงก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นๆผมประชุมอยู่ในสภาก็ทราบข่าวว่า โฆษกพรรคแถลงว่า ได้มีการตกลงเพื่อไทยเชิญรวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมเป็นรัฐบาล
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็หารือในหลักการกัน เรียบร้อยนะโฆษกก็ออกมาแถลงครับ
ครับ ครับครับแต่แปลกนะคุณวิทยาคนกลับไม่เชื่อโฆษกรวมไทยสร้างชาติที่ออกมาแถลง ออกมาแถลงแค่ว่าที่นัดคุยกันนั้นเพื่อยืนยันการร่วมรัฐบาลยังไม่ได้คุยเรื่องการแบ่งงานแบ่งแบ่งแบ่งภาระแบ่งตำแหน่งรัฐมนตรีคนกลับไม่เชื่อโอ้คนกลับไม่เชื่อ
เออก็ <coughs> ก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าโฆษกไม่ได้เข้าประชุมร่วมด้วย
อ่า
อืม
ใช่ไหม ข้อเท็จจริงที่จะรู้ได้ก็คือคนที่ร่วมประชุม
หมายถึงร่วมประชุม
ซึ่งไม่ใช่ผมและไม่ใช่โฆษก
หมายถึงร่วมประชุมเย็นเมื่อวานระดับ
อืม
ที่หารือกับเพื่อไทยครับ
อ๋อก็คือหัวหน้าพรรคกับเลขาใช่ไหมคนที่รู้คือ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ถูกต้องครับ
หัวหน้าพรรคกับเลขาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ต้องครับ
โอเค
อืม
แต่เอาเป็นว่า confirm ได้ว่ากระทั่งถึงเช้าเมื่อวานกระทั่งถึงตอนที่คุณวิทยาให้สัมภาษณ์สื่อ ฟาดเพื่อไทยเขาเสียแรงเนี่ย การเจรจาโควต้ารัฐมนตรีมันยังไม่จบถ้าจบหัวหน้ากับเลขาก็ต้องบอกกับกรรมการบริหารถูกไหมแต่มันยังไม่จบกระทั่งถึงเช้าเมื่อวานถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ ยังยังไม่ได้แจ้งที่ยังไม่มีการประชุมกรรมการบริหารครับ
โอเคดังนั้นดังนั้นในเบื้องต้น
อ๋อยังไม่ได้แจ้งอืมยังไม่จบ
มันก็ยังไม่จบนั่นแหละมันก็ยังไม่จบนั่นแหละอืมอืมอืมไอ้ของอย่างนี้ครั้งนี้มันผิดสังเกตไหมครับ จะโหวต นายกกันอยู่แล้ววันอังคาร กระทั่งถึงเมื่อวานก็ยังไม่จบกันเลยเรื่องใครจะอยู่ตรงไหนใครจะอยู่กระทรวงไหน
ครับ
มันค่อนข้างจะ ผิดปกติไหมครับในทางการเมืองถามกันจริงๆ
เอ่อ <coughs> ผมคิดว่าเมื่อวานนะครับคุณดนัยถ้าเราเรียงสถานการณ์นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
ก็คือเป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทย ชวนรวมไทยสร้างชาติไปคุยกัน
ค่ะ
อืม
โดยไม่ได้นัดหมายสื่อไปนะ
เป็นครั้งแรกที่เพื่อไทยนัดไปคุย
ทุกครั้งนัดหมายสื่อไปเพื่อสร้างภาพกัน เป็นครั้งแรกนะ
ครั้งแรกนัด
อืม
แล้วก็
คุย
ผมก็ดูข่าวเมื่อวานก็เอ่อ พรรคภูมิใจไทยท่านหัวหน้าพรรคท่านก็ติดตามนายกอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
คงไม่ได้มีการพูดคุยกัน นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นพรรคแรกที่ มีการเริ่มพูดคุยกัน
เป็นครั้งแรกที่เพื่อไทยนัดรวมไทยสร้างชาติไปคุยอย่างเป็นทางการ
ครับ
มันแปลกไหมล่ะในทางการเมืองมันแปลกไหมล่ะจะโหวตนายกกันอยู่แล้วในวันอังคารที่ยี่สิบสอง มันแปลกไหมล่ะฮะเพิ่งมาเรียกคุยเป็นทางการเมื่อวานมันแปลกไหมล่ะ
อืม
ก็ผมก็ว่ามันก็ ถ้าว่าจะว่าแปลกก็แปลก แต่นับไปก็มีวันนี้เสาร์อาทิตย์และวันจันทร์มีสี่วัน
อืม
นะ ในการตั้งรัฐบาลจริงๆผมคิดว่าคนที่เป็นแกนหลักต้องรุกเร็ว
อืม
และก็สรุปได้เร็วภายในระยะเวลาถ้าไม่ทัน ก็ต้องแจ้งประธานสภาเขาเสีย
อืมอืม
ว่าขอเลื่อนไปก่อนนะ
อืมอืม
มันไม่ใช่บังคับว่าเราโหวตมาสามครั้งแล้วมันไม่จบสักทีไอ้เรื่องเลื่อนนี่เป็นเรื่องที่ปกติทำกันมาแล้ว
อืม
แล้วก็ควรจะมั่นใจว่าเข้าไปแล้วก็จบนะครับ
ครับ ครับ
อืม
มันดูฉุกละหุก
เป็นหลักนะนี่เป็นหลักการนะคุณดนัยนะ
เข้าใจเข้าใจหลักการและแพทเทิร์นทางการเมืองก็ทำกันอย่างนี้มาโดยตลอดแต่ครั้งนี้แต่ครั้งนี้มันแปลกๆตรงที่มันดูฉุกละหุกมันดู
ถูกต้อง
ดูเงียบๆเออ
อุตลุด มันดูอุตลุดก็ในเมื่อก็ในเมื่อยังไม่จบในรายละเอียดกับทุกพรรคร่วมรัฐบาลแต่ประกาศวันโหวตนายกไปก่อนแล้ว มันก็ดูแปลกๆถูกไหมฮะ
ครับครับ
อืมอืมในความแปลกนั้นถอดรหัสได้ว่า พรรคเพื่อไทยเขามั่นใจเสียเหลือเกิน
อืม
อย่างไรก็ต้องโหวตให้เขาเป็นไปได้ไหม
อืมผมผมไม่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 วิเคราะห์นะเอ่อว่าเพื่อไทยเขาคิดยังไงนะครับ แต่ผมคิดว่าเนื่องจากว่ามันเริ่มต้นจากทางสภานะครับ
อืม ครับ
ออกข่าวว่าจะนัดประชุมรัฐสภาวันอังคาร
ครับ
วันที่ยี่สิบสองซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้ประชุมเรื่องนี้
ครับ
เรารู้ว่ามันค้างคาในศาลบ้างอะไรบ้างไม่จบนะ
ครับ
เออก็นัดกัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้สิบโมงเช้านี่ประธานสภาก็จะนัด แกนของแต่ละพรรคกันไป
ครับ
หมายถึงวิปหรือแต่ละพรรคท่านสวอะไรกันไปหารือ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องวันประชุมนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าสัญญาณมันไม่นิ่งพรรคเพื่อไทยก็ควรแจ้งประธานสภาขอขยายเวลาไป
ค่ะเลื่อนไปก่อนอืม
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องทำได้ปกติ
ครับ
ไม่เป็น
ค่ะ
ครับแต่
ไม่ต้องก็ดีกว่าไปเปิดสภาแล้วก็ไปจัว ลมกันเล่นนะ
แต่ว่ากันที่จริงนะคุณวิทยามันก็แปลกประชุมวิปสามฝ่ายมันปลายทางนั่นแหละ ประชุมวิปสามฝ่ายจะเกิดขึ้นต่อเมื่อทุกอย่างมีความชัดเจนเพียงแค่เหลือรายละเอียดวันนั้นจะกำหนดบทบาทกันอย่างไรจะแบ่งเวลากันอย่างไรจึงประชุมวิป
ต้องคุย
ใช่ครับ
สามฝ่ายถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องฮะ
ทีนี้ทีนี้ช็อตแรกมันต้องเริ่มจากประธานรัฐสภาจะกำหนดวันโหวตนายกวันไหนต้องถามพรรคที่เป็นแกนหลักในการจัดตั้งรัฐบาลจะต้องถามเพื่อไทยเฮ้ยคุณพร้อมไหมจะเอาวันนี้ได้ไหมถูกไหม
ถูกต้องครับเห็นด้วยครับ เห็นด้วยครับถูกต้องครับคุณดนัยถูกต้องครับ
แต่การที่อาจารย์วันนอร์ประกาศวันที่ยี่สิบสองไปเลย มันก็มีความเป็นไปได้สองทางหนึ่งถามเพื่อไทยและเพื่อไทยโอเคหรือไม่ได้ถามเพื่อไทยแต่ผมไม่เชื่อว่าไม่ถามเพื่อไทยผมเชื่อว่าถามเพื่อไทยเมื่อถามเพื่อไทยเพื่อไทยเขาโอเควันที่ยี่สิบสองในขณะที่ยังดีลกับบางพรรคร่วมรัฐบาลไม่จบเลยโดยเฉพาะเรื่องโควต้ารัฐมนตรีมันพิลึกพิลั่นมันพิสดารมันต้องมีอะไรที่ผิดปกติไหมเนี่ย
ผมเห็นต่างกับคุณดนัยนะครับ
ว่า
ค่ะตรงไหนคะอืม
ท่านประธานสภาที่ท่านเดินมาตั้งแต่เรื่องเริ่มต้นนะครับในเรื่องโหวตนายกรัฐมนตรีนี่
ครับ
ท่านตาม ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็คือรัฐสภามีหน้าที่ในการที่ ลงมติเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ท่านก็นัดทุกครั้งที่มีเวลา
ครับ
ถ้าคุณดนัยเห็นนะครับท่านเพิ่งไปเว้นวรรคอาทิตย์ที่แล้วเองทุกอาทิตย์ท่านจะมีนัดเลือกนายกนายกนายกเพราะ
ครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของท่าน
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่าคนที่เป็นแกนรัฐบาลไม่ประสานแจ้งไปที่ท่านท่านก็นัดทุกสัปดาห์แล้วครับ
อืม
ครับ
จนกว่าจะได้นายกเพราะเป็นหน้าที่ของรัฐสภา
ครับ
และท่านเป็นประธานรัฐสภาท่านต้องจัดสนามให้เขามาเลือก
โอเค โอเค
พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ท่านนับไปก่อน
โอเค
แต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติผมคิดว่า ผมก็เคยเรียนหารือนะครับผ่านไปยังท่านประธานรัฐสภาถามเขาสักหน่อยก่อนพร้อมหรือยัง
ใช่
เนี่ยนัดกันทีอย่างที่ผมว่าเมื่อวานนะพร้อมหรือยังพร้อมเลยมา แต่ไปนัดทุกสัปดาห์นี่เพื่อนไม่มีเวลาหายใจ
อ่า อืม
จะขยับไปไหนก็สื่อตามกันหมด แล้วก็จะไปนั่งเจรจารัฐบาลถ่ายทอดสดผมว่าจบชาติหน้าก็ไม่ได้ทำ
ใช่
ค่ะ
เนี่ยนายจะประชุมนักข่าวที่เล่นถ่ายทอดสดทั่วประเทศอย่างนี้ไม่ต้องฟังข่าวกันแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
<laughs> โอเค ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณวิทยาตอนแรกเราก็คุยกันนะ มันเป็นธรรมชาติและมันเป็นวิธีปฏิบัติทั่วๆไป ประธานรัฐสภาจะนัดโหวตเรื่องสำคัญสำคัญ เช่นโหวตนายก เอ่อ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดนะ ประธานรัฐสภาก็ต้องถามพรรคเพื่อไทยพรรคที่จะเสนอชื่อนายกนี่แหละ
พรรคแกนหลักอะ
มันต้องถามก่อน เราสงสัยกันว่า
ทำไมเขาโอเคยี่สิบสองอะอืม
เราสงสัยกันว่าพรรคเพื่อไทยทำไมเขาโอเค เป็นวันที่ยี่สิบสอง ทั้งๆที่เขายังเคลียร์พรรคร่วมไม่จบเลย
อืม
นี่ไงที่ผมสงสัย
เขา เขาอาจจะคาดการณ์ว่าสีวันนี้น่าจะจบมั้งครับ
อ๋อ
อยู่ที่การประเมินของแต่ละคนเขามันก่อน
เป็นการคาดการณ์นะอ๋อหรือคิดว่ายังมีเวลาเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคะอืม
ใช่ใช่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
จันทร์อีกอืม
ครับ ครับ ด้วยความเคารพนะ เท่าที่ผมทราบนะ กับพรรคลุงป้อมก็ไม่จบ กับพรรคของคุณวิทยาก็ไม่ ก็ยังไม่จบนะ ไม่จบทั้งพรรคสองลุงอะ ยังไม่จบเลยสักลุงหนึ่ง ยังไม่จบเลยเรื่องใครจะอยู่ตรงไหน ใครจะได้อะไร ยังไม่จบกันเลยนะ เท่าที่ทราบอะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ามันจะจบได้คุณดนัยต้อง นัดครบองค์ประชุม ถูกไหม เออวันนี้มันมีแต่ เพื่อไทยแล้วมาเชิญรวมไทยสร้างชาติไปคุย
ฮะ
แต่ว่าถ้าเขามีโจทย์ครบว่าเขาต้องการสี่พรรคสามพรรคห้าพรรค
ครับ
เมื่อพร้อมกันองค์ประชุมทั้งหมดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างก็จะต้องเสด็จน้ำ
ครับ
นะครับ
อืม
เสด็จน้ำตรงนั้นแล้วก็แจ้งประธานว่าพร้อมนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
อืมใช่
ถ้าพูดเสด็จน้ำหรือยังณนาทีนี้ไม่เสด็จน้ำครับ
อืม ยังไม่สะเด็ดน้ำเลย
ยืนยันจนถึงวันนี้นะวินาทีนี้วันนี้วันศุกร์ละ
ฟังมาว่าจริงๆนะคุณวิทยาก็ ก็ ก็ได้ข่าวอย่างที่พวกเราได้ข่าวใช่ไหมครับว่ายังไม่สะเด็ดน้ำเลยแม้แต่พรรคเดียว หมายถึงพรรคหลักๆนะไอ้พรรคเสียงเดียวเราไม่นับนะ พรรคหลักๆไม่ว่าภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่จบเลยสักพักหนึ่งหมายถึงจบแบบสะเด็ดน้ำนะยังไม่จบเรื่องโควต้ารัฐมนตรีถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้ว
เป็นการเริ่มต้นวางของก้าวแรกที่เพื่อไทยเขาขยับก้าว
แล้ว
เป็นทางการนอกจากการแถลงข่าวกันที่ผ่านมาเดือนนึงแล้วนะวันนี้
จะโหวตยังไง
เออ
เป็นขยักก้าวแรกนัดไปคุยกัน
ฮะ
นะ
ฮะไอ้
ส่วนรายละเอียดของการคุยเนี่ยเราก็พูดไม่ได้เราไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ
ใช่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 ไอ้ที่ผ่านมานะไปจิบกาแฟแล้วก็ออกมาแถลงข่าวจูบปากกันผม
อันนั้นท่าทีทางการเมืองเพื่อเผยแพร่สาธารณะ
ผมมองเป็นแค่อีเวนต์ ผมมองเป็นแค่อีเวนต์ทางการเมืองเฉย
ใช่ถูกต้องเห็นด้วยครับ เนี่ย
ๆอืมแต่เนื้อหาสาระของการร่วมรัฐบาลจะไม่ได้คุยกันเป็นทางการเลย
อีเวนต์เนี่ย ไอ้อีเวนต์เนี่ยชาวบ้านรู้สึกปล่อยจนจนเบื่อเบื่อ
อืมนั่นสิ เออนั่นสิแปลก
ผมเลยบอกเมื่อวานก็บอกเอาจริงสักทีสินะ
อืม
เรื่องอีเวนต์
อืมอืม
ปัญหาที่เงียบๆคุยกันให้จบนะเออ
เออ
อืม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 
สรุปว่าไงก็มา พร้อมแล้ว ดีเลย
นี่นี่นี่คุณวิทยาผมมาคิดเล่นๆนะคิดพิเรนพิเรนหน่อยเอ่อเพื่อไทยกล้านัดวันโหวตนายก โดยที่ยังไม่จบเลยสักพักหนึ่ง
ผมผมยังคิดต่างคุณดนัยนะผมว่าไม่ใช่เพื่อไทยนัดนะเป็นท่านประธานนัด
ไม่ ประธานนัดเลยอืม
ครับ ผมยังเชื่อว่าท่านประธานตัดสินใจของ
แต่ถ้าประธานนัด
ก็ต้องถามเพื่อไทยก่อนหรือเปล่าคะ
ท่าน
มันต้องถามเพื่อไทยก่อนดิ
เออ
เออ
เพราะที่ผ่านมาท่านไม่ถามใครท่านนัดมาแล้วพอถึงวันนัดวันพฤหัสวันพุธท่านก็ประกาศงด
ถูกไหม ไม่ถามใคร
ก็ทำมาแล้วนะ
อืมอืมอืม
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าเป็นภาระท่านต้องท
อ้าวอ้าวอ้าว โอเค
อ่าห
โอเค
ำและท่านก็พยายาม
น้าที่ประธานอืม
เป็นกลางในความรู้สึกที่ก็เขาบอกเอาคนกลางมาท่านก็ท่านก็ตั้งใจเป็นคนกลาง
ก็พยายามพยายามจะเล่นบทคนกลาง
ทำตัวให้เป็นคนกลางจริงอืม
อ่า ผมว่าท่านเป็นคนอย่างนั้นนะท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะท่าน
อืมอืมอืมแต่คราวนี้แต่คราวนี้พรรคเพื่อไทยถ้าไม่พร้อมถ้าไม่จบทำไมไม่รีบแย้งไปที่อาจารย์วันนอร์
เอ่อเราดูวันนี้นะสิบโมงมีประชุมผมจะเข้าประชุมด้วยครับ
เอาประชุมวิปสามฝ่ายใช่ไหม
ใช่ทุกฝ่ายนะทั้งทั้งวิปในสภากับวิปวุฒิทั้งหมดวิปทุกพรรคกับวิปวุฒินะ
อ๋อทุกพรรคด้วย
ทุกพรรคเลย
ยี่สิบสามสิบคนนะทุกพรรค
อ๋องั้นน่าจะต้องเคลียร์ให้จบในวงเนี้ย
เที่ยวนี้ยังไม่มีรัฐบาลเที่ยวนี้ยังไม่มีฝ่ายค้านดังนั้นคำว่าวิ
ไม่มีไม่มีครับ
เป็นทุก
ปก็คือทุก
เปลี่ยนเป็นฝ่ายค้าน
ทุกพรรค
พรรคการเมือง
กับเปลี่ยนเป็นรัฐบาลสองฝั่งไม่รู้ใคร
พรรคการเมืองอืม
โอ้
เป็นใคร
โอ้ ตัวแทนทุกพรรคการเมืองต้องไปประชุมร่วมกันนะครับอืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ดูวงนี้ก่อนใช่ไหมวงนี้จะเป็นจุดที่จะบอกได้ใช่ไหมคะจบไม่จบ
อืม
ใช่ถ้าส่งสัญญาณก็เพื่อไทยก็ควรบอกว่าขอเวลาสักหายใจสักอาทิตย์หนึ่งพรุ่งนี้ก็ได้ครับผมคิดว่าท่านประธานคงไม่ขัดข้อง
โอ้โห ยิ่งดึงเชงยิ่งลำบากนะเนี่ยอืม
แต่ถ้ายิ่งดึงเชง
แล้วก็ สสทุกคนก็ไม่ขัดข้องนะผมว่านะ
เข้าใจไม่มีใครขัดข้อง
ค่ะแต่
ผมเป็นพรรคที่จะเข้าไปร่วมผมก็ไม่ขัดข้องเพราะเพราะเกมการโหวตนายกยิ่งลากยิ่งยืดเยื้อยิ่งยาวออกไปผมเป็นพรรคที่จะเข้าไปร่วมผมยิ่ง
ดึงไปเลย ได้เปรียบ
มีจังหวะมีอำนาจในการต่อรองเสียงผมจะดังขึ้นเรื่อยๆลากเลยลากถึงเดือนหน้าผมผมก็ให้ลาก
มันไม่ไม่แน่คุณดนัยลากมากเพื่อนก็ไล่ออกได้นะ
<laughs> วันนี้
เพราะเราไม่ใช่ตัวหลักในการที่เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
ด้วยความเคารพ
วันนี้ต้องถือว่ามันไหลมาจาก พรรคก้าวไกลมาอยู่ในพรรคเพื่อไทย
ห้า ห้า
พรรคเพื่อไทยก็ต้องบริหารจัดการให้ลงตัว
ห้า ห้า
หลุดจากพรรคเพื่อไทยโดยโดยระบบเราก็รู้ไปพรรคที่มีคะแนนอันดับถัด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถูกไหม
อ่า
ครับครับ
งั้นถ้าปล่อยอย่างนี้ ไม่มีฝีมือในการจัดให้ลงตัวปล่อยไปเรื่อยๆมันก็มันก็วนอยู่นานนะคุณดนัย
อืมไม่เกิดผลดีแหละอืม
คือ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 
แต่ว่าโชคดีหน่อยว่าเพื่อไทยมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง
ซับ อืม
อ๋อมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งอืม
ในการเสนอเป็นนายก
อืม อืม แต่แต่แต่ถ้ารอบแรกของเพื่อไทยถ้าไม่ผ่าน
ไม่ปิดล็อกตัวเองอืม เสียศูนย์เหมือนกันนะ
มันก็เป็นสัญญาณที่บอกอะไรหลาย ๆ เรื่องเหมือนกันนะในทางการเมืองก็ถือว่าโดนล้อมกรอบแล้วนะ
ก็
เออถือว่าเสียศูนย์ไปเลยนะอืม
ค่อยตีความวะค่อยตีความวะแต่ว่าเขามีตัวเลือกมากกว่าก้าวไกลเนี่ย
มันแล้วแต่ตีความ อืม
อืมยังมีช่องให้หายใจใช่ไหมคะ
มีหนึ่งสองสามโอเคนะ
อืมอืมเฮ้ยคุณวิทยา ผมดูอาการของพรรคเพื่อไทยที่เขาไม่รีบเดินเกมเร็ว ไม่รีบปิดเกมเร็ว การประสานเพื่อตั้งรัฐบาลดูมันย้วยดูมันไม่กระชับนี่
ครับครับ
มันเป็นเพราะว่าหนึ่งคนของเพื่อไทยไม่เป็น หรือสองคนของเพื่อไทยมั่นใจเสียเหลือเกิน หรือสามตัวแทนของเพื่อไทยไม่ใช่ตัวจริง ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยหลัก
ผมเข้าใจว่าถ้าเราประเมินนะทางสังคมรอบๆทั้งหมดนะนายนะ
อืม
เขาก็เขาก็ต้องระมัดระวัง
อืม
เพราะว่าในในยุคของการหาเสียงนะครับกลับมาวันนี้ทุกอย่างมันเคลื่อนไป
อืมอืม อืม
นะ
อืม
แล้วก็ ประเภทสถาปนาตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ส่วนคนที่เลือกตั้งมาถ้าอยู่ฝั่งก็ไม่ใช่ประชาประชาธิปไตยมันก็เลยทำให้เกิดกำแพงกั้นอยู่ ในอารมณ์ความรู้สึกของกองเชียร์
อืม
และในของตัวเองด้วย
อืม
นึกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยจุมเพลินไป
อืม
ใครพูดอะไรก็เผด็จการหมดถ้าไม่ใช่พวกตัวเอง
อืม อืม
เพราะในไอ้นี่กำแพงที่สร้างขึ้นมาเองมันจะทำให้กระบวนการในการคลี่คลายมันมันเกิดอาการอย่างนี้
อืม อืม อืม
อืม
อืม ยกตัวอย่างเช่นภูมิใจไทยจะต่อรองขอกระทรวงคมนาคมก็ก็เกิดอาการอึกอักจะให้ก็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 ไม่แน่ใจว่าจะต่อกับสังคมอย่างไร หรือรวมไทยสร้างชาติขอกระทรวงพลังงาน
พลังงาน
แต่ถ้าจะให้ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายกับสังคมอย่างไรทำไมจึงให้กระทรวงนี้กับรวมไทยสร้างชาติ
อ่า อ่า อันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องคุณดนัยกับผมคาดการณ์กัน
โอเค
อ่า
เราเราไม่ใช่คนที่ตัด ที่เป็นตัวแสดงเรื่องนั้น
<laughs> ไม่ใช่คนคุยโดยตรง
ไม่ใช่คนตัดสินใจ
จริงๆ เออ
อืม
เราก็คาดการณ์ไป
อืม
ซึ่งมันอาจจะถูกหรือผิดก็ไม่แน่นะ เลย
คุณวิทยาเอาอย่างนี้
ก็คาดการณ์กันได้เราคาดการณ์เสร็จแล้วถึงเวลามันไม่เป็นอย่างที่เราคาดทันทีก็มันก็ปล่อยให้เป็นเรื่องจริงดีกว่า
เรื่องจริงก็คือเขาอาจจะไม่ให้อย่างที่เราขอ
ใช่ หรือเขาอาจจะรีบให้เลยก็ได้
ดังนั้น โอเค
เรื่องจริงเพราะเรายังไม่รู้เรื่องจริงไง
โอเค อย่างนี้อย่างนี้คุณวิทยาระบบของรวมไทยสร้างชาติจะไปขอกระทรวงไหนกับทางเพื่อไทยถูกกำหนดจากใครจากกรรมการบริหารหรือมอบอำนาจให้หัวหน้าพรรคเลขาพรรคตัดสินใจคิดเอาเองได้แค่สองคน
อืม
มอบอำนาจให้หัวหน้ากับเลขานะครับ
จะขอกระทรวงไหนให้สองคนไปตัดสินใจได้
อ๋อหัวหน้ากับเลขา
ใช่ครับ
เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย มันแปลกก็ป่ะเนี่ย
จะไม่แปลกนะ
เออ
ผมผมเคยอยู่ในพรรคที่ตั้งรัฐบาลมาในอดีตเราก็มอบอย่างนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
แล้วก็ไปมอบเสร็จแล้วพอถึงเวลาไปเจรจามาไม่ได้เต็มที่มอบก็โดนด่าบ้างธรรมดา
โอเค
อ๋อ
โอเค
เนี่ย
อืมแต่ที่ประชาธิปัตย์
แต่ว่าจะขนไปทั้งพรรคไปนั่งเจรจาไม่มี
แล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจไม่ได้ยกทั้งพรรคไปคุยแต่ถามว่าการ ใครเป็นคนกำหนดไปจะไปขออะไรจากเขาเนี่ย
อืม
จะไปขออะไรจากเขาเนี่ยใครเป็นคนกำหนด
ตัดสินใจ
มอบให้สองคนตัดสินใจเอาเองจะไปขออะไรจากเขาหรือถูกกำหนดจากกรรมการบริหารหรือถูกกำหนดจากใครอยากรู้แค่นี้
เอ่อไม่ไม่ได้กำหนดจากกรรมการบริหารครับ
เอาแล้วใครกำหนด
อ๋อไม่ได้กำหนดจากการบริหารด้วยแล้วใครเป็นคน
แล้วใครกำหนด
ก็สองคนนั้นเป็นหน้าที่เขา
กำหนดได้คะว่าจะเอาไม่เอา
ฮะ
เอ่อฟังผมนะสอง
ฮะ
ค่ะ
ท่านก็จะเป็นคนกำหนด
หัวหน้าตุ๋ยกับเลขาขิงสองคนกำหนดได้เองเลยจะเอากระทรวงไหนไม่เอากระทรวงไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวเหรอ
เพราะอำนาจเรากรรมการบริหารมอบให้ท่านไป
อ้าวเหรอฮะ
อ๋อกรรมการบริหารมอบโดยหลักการใช่ไหมนี่คือโดยหลักการมอบให้หัวหน้ากับ
ส่วน อ๋อ
อืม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 
เลขาเป็นคนไปดีลเจรจา
แล้ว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 
ใช่ครับ
หัวหน้ากับเลขาจะใช้อะไรประกอบการตัดสินใจจะเอาหรือไม่เอากระทรวงไหน ต้องฟังใคร
คือหัวหน้าก็ต้องรู้องคาพยพทั้งพรรค ผมคิดว่าเขารู้มากกว่าเรา
ต้องรู้ว่า
องคาพยพในพรรคกลุ่มไหนกวนไหนด้วยหรือเปล่าอืม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
องค์คาพยพ
อืมองคาพยพในพรรคนะ
ก็เป็นเรื่องที่หัวหน้า ก็ต้องรู้นะเราเป็นหัวหน้าเขาก็ต้องรู้ลูกน้องลูกพรรคคิดยังไง
ครับอืม
เออ
ทิศทางพรรคจะไปยังไง
แล้วก็ต้องรู้ว่าตัวจริง
เอาอารมณ์ลูกพรรคอย่างเดียวไม่ได้
โอเค
กำหนดทิศทางพรรคเป็นยังไงหัวหน้าก็ต้องเป็นคนนำทิศทางพรรคไป
โอเค โอเค โอเค
เป็นเรื่องหลักนะ
คณิตศาสตร์การเมืองในเบื้องต้นเพื่อไทยเขาก็บอกมาเขาก็บอกว่าเขาให้รวมไทยสร้างชาติเขาให้สองบวกสองให้สองว่าการสองช่วยว่าการฟังมาว่าไปต่อรองกับเขาขอเปลี่ยนเป็นสามว่าการกับอีกหนึ่งช่วยว่าการ แต่ว่าการที่สามขอเป็นกระทรวงเล็กๆก็ได้ขอเป็นการอุดมศึกษาก็ไม่ว่ากัน ตรงนี้เขายังไม่ให้ใช่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ร่วมประชุมครับ
ไม่รู้ ไม่ได้ร่วมประชุมด้วยอ่ะ
เรียนไปแล้วผมไม่ได้ไปด้วยครับ
อ่ะผมถามต่อผมถามไปเรื่อยๆผมถามไปเรื่อยๆสามว่าการที่ขอไปก็คือขอพลังงาน
อ่า
ดี อี เอส และการอุดมศึกษาซึ่งเขาก็ยังไม่ให้ใช่ไหมครับ
เออไม่ทราบเลยครับพูดตรงๆ
อืมอืมอืม
ตรงๆเลยคุณดนัย
อืมอืมอืมระดับรองหัวหน้าพรรค
ผม
ระดับผู้ก่อตั้งพรรคอย่างคุณวิทยา
ไม่ทราบ
จนวันนี้ยังไม่รู้ว่าไปขอกระทรวงไหนและเขาจะให้กระทรวงไหนยังไม่รู้เลยเหรอ
ไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบจริงๆและผมไม่ก้าวก่ายไม่คุณดนัย
แสดงว่าพรรคนี้พรรคนี้ตัวจริง
ผมไม่ก้าวก่ายไปถามเขาด้วยเมื่อมอบหน้าให้
เออ
อ๋อ
เขาไปถาม
ไม่ก้าวก่ายไปถามด้วยเพราะนั้นไม่ต้องถามต่อละอืม
อ๋อ ชัดๆแล้วก็อย่างเพื่อไทยเหมือนกันครับ
ฮะฮะ
วันนี้เขาต้องตั้งธงอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
ฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศและคุณจะเอาทุกอย่างนี่ผมคิดว่าไม่จริง
อ่ามันไม่ไม่ควรอืม
อืม อืม
อ่ามันก็ต้อง
อืม
ต้องแบ่งเพื่อนบ้างอืม
แม่ ให้เจอกันทั้งหมดก่อนแล้วก็คุยกันเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ส่วนมันจะลงตัวยังไงตามที่เราประเมินหรือผิดที่เราประเมินก็มันก็ต้องยอมรับว่าเขาไปอย่างนั้นนะ
โอเค
ไม่ใช่เรา
โอเคโอเค คำถามสุดท้ายคุณวิทยาถามจริงๆเถอะใครเป็นตัวจริงของพรรครวมไทยสร้างชาติผมรู้สึกว่าไม่ใช่กรรมการบริหารฟังอีกทีเผลอๆหัวหน้าหัวหน้าตุ๋ยกับเลขาขิงจะเป็นตัวจริงของพรรคนี้จริงหรือไม่ยังไม่แน่ใจหรือมีใครร่วมตัดสินใจด้วยตัวจริงของพรรคคือใคร
ที่ใช้ในที่ประชุมกรรมการวันบริหารวันนี้นะครับผมคิดว่าที่นั่งอยู่ข้างบนก็ผมในฐานะประธานวิป
ค่ะ
ท่านหัวหน้าท่านเลขาแล้วมีท่านไตรรงค์เป็นที่ปรึกษาที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นนะเพราะมติที่ออกไปจากนี้ก็คือมติที่ส่งไปจากพรรคสัญญาณที่ออกไปจากพรรค
ฮะฮะ
ส่วนท่านไปแวะจะปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนขับรถปรึกษาคนรู้จักหรือคนที่บ้านอะไรก็เป็นเรื่องของท่านนะ
เออ
ซึ่งผมก็ไม่รู้นะจะไปรู้มากเดี๋ยวนะอันนี้ไปเอามาจากไหนอีก
เออ ฮะ
เอาเฉพาะที่เรารู้ถึงได้พูดกันดีกว่า
อ้าวไม่เป็นไรอ้าวไม่เป็นไร คุณวิทยาตอบแค่นี้มันมีคำในเชิงสัญลักษณ์ซ่อนอยู่ต้องหลายคำระหว่างบรรทัดผมเข้าใจ ผมเข้าใจ
ตีความเว้นมันวัดว่าเลยนะ
ผม ผมว่าจงใจถามเองแหละตัวจริงที่จริงๆของพรรคนี้คือใครกันแน่
อืม
ไม่ใช่กรรมการบริหารและก็ไม่ใช่หัวหน้าตุ๋ยกับเลขาขิงด้วย
ครับ ผมไม่ได้พูดนะคุณดนัยพูดขึ้นเองคิดเอาเองนะ
แล้วทำไมไปขอกระทรวงพลังงานกับ ดี เอ เอส เขาว่าทำไมอยากได้สองกระทรวงเนี้ย
ผมผมก็ไม่ผมไม่ได้พูดนะครับว่าขอกระทรวงพลังงาน คุณดนัยพูดเองทั้งหมดไม่ใช่ผมเลยนะครับนะ
ครับ ครับ
อ่าไม่ใช่คุณวิทยาแต่มีแหล่งข่าวข้างในกระซิบมา <laughs> อืม
เอา
มีคนกระซิบมาวงใน
คุณวิทยาแล้วสงสัยต้องตั้งวงคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสักครั้งหนึ่งแล้วล่ะ
ได้ครับว่างๆนัดทานกาแฟที่ช็อกมิลกันก็ได้ครับคุณดนัย
ค่ะ
ไม่เอาฮะผม
อ๋อเอาช็อกมิ้ลนะอืม
ผมกลัวผมผมกลัวถูกวางยาขืนเอาช็อกมิ้ลมาให้ผมกินผมกลัวถูกวางยาผมไม่เอา
ผมกลัวจะเป็นเบาหวานนะคุณดนัยอายุมากๆแล้วรุ่นเรา
ผมขอโอเลี้ยงไม่ใส่น้ำตาลดีกว่า
โอเค
อืม
โอเคได้ครับได้ครับ
รสนิยมเดียวกันครับไปกันได้ครับไปกันได้ครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ คุณวิทยาคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะรองหัวหน้าพรรครทสชคุณวิทยาแก้วภราดัย
สนทนากับคุณวิทยาก็ดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าสนทนากันในระดับข้อมูลที่มันใกล้ๆกันสักนิดหนึ่ง แม้ว่าจะถามแม้ว่าจะตอบ ในเชิงสัญลักษณ์สักนิดหนึ่งถ้าคนที่ติดตามการเมืองจริงๆฟังดีๆจะพอเห็นอะไร
อืม
นะโอเค